สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนสายๆแล้วค่ะ วันนี้เราพามาชมนะคะ กุหลาบเลอเซียนบลูค่ะ นี่นะคะ สีชมพูอมม่วงนะคะ ออกดอกเป็นพวงค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ หอมไม่แรงอะ ต้องดมใกล้ๆแล้วจะได้กลิ่นของเขานะคะ อืม หอม หอมกุหลาบอะ ก็เป็นกุหลาบที่สวยนะคะ สีสวย สีพาสเทล แล้วก็ออกดอกดกเป็นพวงด้วยค่ะ พวงนี้มีกี่ดอกเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดอกนะคะ อันนี้ต้นนี้นะคะ ก็ซื้อมาจากต้นเล็กๆอ่ะ ติดตามาต้นนิดเดียวเอง ก็อยากดูดอกเขาเนาะ ก็ปล่อยให้เขามีดอกนะ อันกิ่งนี้เขาแทงกระโดงขึ้นมานะคะ ก็สวยค่ะ เป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ ก็สวย แต่ดอกเขาไม่ค่อยใหญ่นะคะ ดอกเขาอาจจะใหญ่ได้มากกว่านี้อ่ะ ตอนนี้ <laughs> เราอยากดูเขาอ่ะ ก็เลยไม่ได้ตัดดอกทิ้งนะคะ นี่ อันนี้ก็ใช่นะคะ ออกดอกดกนะคะ เป็นกุหลาบกึ่งเลื้อยค่ะ ก็ออกดอกดกมาก แต่ว่าต้นเขาไม่ค่อยงามเนาะ เราเอามาได้มาจากต้นเล็กๆอ่ะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นโรแมนติกตูตูค่ะ อันนี้เริ่มจะโรยแล้วนะคะ ตอนบานแรกๆจะเป็นสีส้ม ส้มสดเลยอ่ะ หอมมากอ่ะ หอมจริงๆเลย อืม หอม ชอบมาก แต่ก็ไม่ได้หอมฟุ้งแบบ เอ่อ บิ๊กช็อปนะคะ ก็เป็นกุหลาบเลื้อยเหมือนกันเนาะ นี่ เอ่อ เลื้อยเร็วมากอ่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ก็เป็นจูลี่แอนดูค่ะ กุหลาบฝรั่งเศสนะคะ ก็เป็นกุหลาบ เอ่อ ขาวเหลืองลายชมพูนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ กุหลาบขาว มิสฮอลแลนด์ค่ะ ก็เริ่มออกดอกให้เราเห็นอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ มิสฮอลแลนด์ ต้นนี้นะคะ Golden Mustard ค่ะ ก็ออกดอกอีกแล้ว ต้นเขาสวยนะคะ แล้วก็ออกดอกดกด้วยต้นนี้นะคะ Golden Mustard ออกดอกเป็นพวง สวยมาก ออกทีนะ ไม่ได้ออกดอกสองดอกนะ ออกเป็นพวงเลย ส่วนต้นนี้นะคะ เลดพาลี่ กุหลาบเล็กๆ น่ารักของเรานะคะ มีดอกให้เราเชยชมอยู่ตลอดเวลาเลย อันนี้ก็โรยแล้วนะคะ เดี๋ยวที่ยังไม่ตัดเพราะว่าจะเตรียมปักชำนะคะ ชอบเขามาก อยากปลูกในกระถางแล้วก็แฝนนะคะ เห็นบ้านเพื่อนพี่สาวนะคะ ปลูกแล้วก็แฝนกระถางนะคะ อยู่ในกระถางแล้วก็แฝนน่ารักมากอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มาดูต้นแววมายุรานะคะ แววมายุรา อันนี้ก็จะเป็นเม็ดเขานะคะเนี่ย นี่เม็ดเขา เม็ดเขาร่วงลงเนี่ย ต้นเขาก็ขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย ต้นแววมายุรานั่นเลย ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ปักชำแบบไม่แน่ใจแต่ว่า เม็ดร่วงลงมาเนี่ย ขึ้นเยอะเลย เนี่ย ดูใบนะคะ ต้นแววมายุราแน่นอนเลย ขึ้นเต็มไปหมดเลยนี่ค่ะ นี่ เอาล่ะ เรามีแววมายุรา ให้เชยชมแน่นอนละ ขึ้นเยอะมาก อ่า เจ๊อ้อยเราก็มาอีกแล้วนะคะ เริ่มออกดอกแล้ว ตอนนั้นโรยลาไปโทรม อันนี้ก็ออกเป็นพวงนะคะ นี่เริ่มออกดอกเป็นพวงอีกแล้ว มาหลายช่อเลย ช่อนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นกุหลาบแม็กสไปซ์นะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยอ่ะ อันนี้กิ่งกระโดงเขาสูงมากเลยอ่ะ อยู่ในเข่ง กิ่งกระโดงขึ้นมาสูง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  แล้วก็ออกดอกเยอะมาก ดอกแรกเริ่มบานแล้วนะ นี่นี่ จะรอดูแม็กสไปซ์พวงนี้บานนะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ดอกเขาก็เล็กๆน่ารักสีชมพู ค่ะ นี่พอมีบานเดี๋ยวเขาก็จะห้อยย้อยลงมานะ กิ่งกระโดงสูงมากเลย ดอกเยอะมาก ต้นนี้ก็เป็นพวงเลย โอโต้ลินินนะ ก็เริ่มบานแล้วแหละ นี่ ก็สีชมพูนะคะ แต่กลีบดอกเขาก็จะหลายชั้นนะคะ ไม่เหมือนแม็กสไปซ์ แม็กสไปซ์เขากลีบดอกชั้นเดียวเนาะ เดี๋ยวอีกสองวันนะ เขาก็จะบานเป็นพวงเลย ออโต้กรีนินก็เป็นกุหลาบพวงนะคะ ต้นไม่สูงมาก ก็กุหลาบสวยน่ารักค่ะ ต้นนี้ก็เริ่มมานะคะ โซล่าค่ะ เริ่มมาแล้วนะคะ ออกเป็นช่อ เป็นพวงเลย เป็นกุหลาบสีน้ำตาลนะคะ ก็เป็นกุหลาบสวยน่ารัก ดอกเล็กกระจุ่มกระจิ๋มค่ะ นี่นะคะ นอกจากพวงนี้แล้วก็ยังมีพวงอื่นอีกนะ นี่ นี่นะคะ มิยาโกะค่ะ มิยาโกะก็มานะคะ ดอกกลมๆน่ารัก ดอกสีชมพู นี่นี่ก็มิยาโกะนะคะ ต้นนี้เลดบาคาร่าค่ะ เป็นกิ่งที่ เอ่อ ติดตานะคะ เพิ่งจะออกดอกแรกนะ ก็เก็บเอาไว้นะ ดูดอก เราชอบดูดอกนะ เราไม่ชอบดูใบ แดงต้อยก็มานะคะ เป็นกุหลาบร้อยมาลัยเนาะ นี่ เริ่มแย้มแล้ว อันนี้ดอกตูมนะคะ แดงต้อยก็เป็นกุหลาบร้อยมาลัยเล็กๆน่ารักนะ ต้นนี้นะคะก็ First Lady ค่ะ ชมพูอมส้มนะ ดอกเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อ่ะ ออร์แกนิกก็อย่างนี้แหละ แมลงจะรบกวนเนาะ ส่วนต้นนี้เนาะ เรดบาคาร่า ดอกใหญ่เนาะ ดอกสวยเลย นี่นะคะ Thank you ก็มานะคะ นี่ แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เหมือนกำลังจะพักดอก <laughs> ในสวนยังไม่ค่อยมีดอกกำลังเพิ่งจะตัดแต่งไปเนาะ เพิ่งจะหมดฝนน่ะ ก็เลยเพิ่งจะตัดแต่งตอนฝนตกไม่กล้าตัดแต่งกลัวเขาจะ เอ่อ ไดแบ็กเนาะ ต้นนี้นะ Reading Blue ได้ซุ้มใหม่แล้ว กำลังออกดอกเลย กำลังเป็นช่อเลยนะ Raining Blue นี่ทนโรคน่าดูเลย ไม่เคยฉีดยาเลยนะ Raining Blue สวย ก็เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ Raining Blue นี่ค่ะ ออกเป็นพวงเป็นช่อนะ ช่อนี้ก็สวยนะ รอวันบานอยู่นะคะ น้อง Raining Blue ตรงนี้ก็เป็นแพงพวยนะคะ ซื้อมาจากงานเกษตร ที่กำแพงแสนนะ ก็ยังไม่ได้ปลูกเลย จะรอปลูกอยู่เนี่ย อยากจะปลูกเร็วๆเนาะ ชอบมากเลยสีม่วง สีแปลกแถวบ้านไม่มีนะ อดใจไม่ไหวต้องช็อปเลยล่ะ โมนาลิซาก็มานะคะ นี่ค่ะ ดอกยังไม่ค่อยใหญ่เนาะ ต้นยังเล็กอยู่น่ะ ปลูกได้ยังไม่นานน่ะ แค่สองเดือนได้มั้ง ก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ แต่เราก็อยากจะชื่นชมดอกเขาเนาะ เราก็เลยเก็บดอกเขาไว้เนาะ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือมองเคอร์นะคะ ตอนนี้ <laughs> เป็นพันธุ์ดูไบไปแล้ว ก็กำลังแตกเนาะ เดี๋ยวไม่กี่วันเราก็จะได้เห็นดอกเขาแล้วนะ ตูมเริ่มมาแล้วนะ มีอยู่ดอกนึงและตูมมาแล้วนะคะ มองเคอร์ค่ะ ต้นนี้นะ Summer Time สวยมากเลย ตอนแรกไม่รู้แหละ พอเขาออกดอกมาเนาะ สีเหลืองถูกใจ อันนี้เขาเริ่มจะโรยแล้วนะคะ ตอนแย้มมาสวยมากเลย นี่นะคะ เริ่มมีดอกตูมด้วย ไดนามิกก็มาแล้วนะคะ นี่ เริ่มแล้ว เป็นกุหลาบสีเหลืองอ่อนๆเนาะ อ๋อ ข้างล่างมีแล้ว มีแล้ว มีแล้วข้างล่าง นี่นะคะ เดี๋ยวรอชมดอกนี้บานนะคะ อ้าว Summer Snow นะคะ Pink Summer Snow เริ่มโรยราแล้วนะคะ นี่ค่ะ Pink Summer Snow เริ่มโรยแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดดอกเขาออกนะคะ เพื่อจะให้เขาแตกใหม่เนาะตรงนี้ก็เป็นคุณนายตื่นสายนะคะ วันนี้ไม่ วันนี้ก็สายแล้วแหละ เพราะว่าดอกคุณนายตื่นสายเริ่มบานแล้วนะ เราปลูกไว้ในร่องนะคะ ตรงนี้ก็เป็นร่องน้ำอ่ะ แต่ว่าก็ไม่มีน้ำเท่าไหร่หรอก ทีนี้หญ้าเยอะเนาะ เราก็เลยเอามาปลูก ไม่ให้หญ้าเขาขึ้นนะคะ คุณนายตื่นสาย วันนี้ก็สายแล้ว ก็เลยตื่นแล้วอ่ะ นี่นะคะ มีหลากสีสันให้เราดูชมเลยนะคะ คุณนายตื่นสายนี่ก็เป็นดอกไม้ที่สวยนะคะ แล้วก็ดูแลง่ายด้วย เอาละค่ะ วันนี้เราพามาชมสวนแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ